สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่าครับนะครับ วันนี้ก็จะมากันต่อกับ set50 นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะเหลือ ptt ถึงตัวสุดท้ายนะครับก็คือ tu นะครับผมก็ จะมาพูดกันต่อนะใน EP 3 นะครับผมแล้วก็ส่วนของ อย่าลืมครับฝากช่อง after doi นะครับ วิเคราะห์หุ้นนะครับ ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ ลองไปฟังกันดูนะครับ แล้วก็ฝาก เพจด้วยนะครับ After Mao ครับทำร่วมกับ After Doi นะครับ เพื่อเพื่อนนักลงทุนเนาะต่อไปก็มานะครับ อันนี้กันก่อนเลยนะครับ ตัวแรกก็คือปตทต่อนะครับ เป็นปตท ptt นะครับ ดู time frame มันแล้วเป็นไงครับ ขึ้นมาตลอดนะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ในกรอบนี้อาจจะออก sideway ไปแล้วก็ตีขึ้นไป แล้วก็ย่อลงมาในโควิดเนาะนะครับ แล้วนี่คือ เจอโควิด น่าจะโควิดนะ ไม่ใช่ อันนี้ วันนี้เดือนนี้เป็นโควิดเนาะ อันนั้นก็น่าจะเป็น crisis ป่ะ เบอร์เกอร์ crisis หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ แล้วก็มีการย่อขึ้นมา ทีนี้ก็ปิดสูงนะครับ 39 บาท ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ นะครับสำหรับปตทใน time frame week ก็โอเคแล้วนะครับ เริ่มมีการ ยกขึ้นมานะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นไปถึงตรงนี้หรือเปล่าสำหรับปตทนะ 42 บาทเนี่ยเป็นไปได้นะครับ หลังจากที่ย่อลงมาประมาณนี้นะครับ อาจจะอยู่ในกรอบนี้ก่อนแล้วก็ไล่ลงมาก่อนเล่น sideway เหมือนเดิมหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ถามว่าคุณถ้าคุณเล่น sideway ได้เนี่ย ผมว่ามันก็คุ้มอยู่นะตัวนี้นะ สมมติว่าเราแต่ถ้าเรารอบล่าสุดมีคนเข้าตรงเนี้ย นะครับ ประมาณ 35เนี่ยตอนนี้ก็ได้ประมาณ 4 บาทเนาะ4 บาทก็ได้หลายหลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ ถ้าลงทุนเยอะก็คุ้มอยู่นะครับ ก่อนหน้านี้ขึ้นไปแตะถึงนี่เลยนะครับ เนาะสูงสุดอยู่ที่ 40 บาท 25 ก่อนที่ร่วงลงมาเขามีการจ่ายปันผลนะ คนบางคนอาจจะออกก่อนนะครับ ได้ปันผลแล้วก็เทขายกัน หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน ต่อไปครับ pttep นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครือของปตทเหมือนกันเนาะ นะครับดู <laughs> frame มันแล้ว ผมดูทรงแล้วมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็ย่อลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ที่สำคัญคือ1เนี่ย low เนี่ยนะครับ low เนี่ยครับ ไม่หลุดเนาะในรอบนี้นะ อาจจะขึ้นไปถึงนี้ก็ได้ แต่นะครับ 160 อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่คงต้องใช้ระยะเวลาอีกหน่อยนะครับ ก็อาจจะเล่นตรงนี้ไปก่อน นะครับสำหรับ ptt เทพนะ ไอ้ pttep นะครับ ต่อไปก็ time frame week ก็ นะหลังจากที่กระโดดลงไปนะปุ๊บแล้วก็มีการปิด gap ขึ้นมานี่คือการความชัดเจนนะ การเข้าคุณต้องเข้าตรงนี้นะครับ เนาะ ใน time frame week นะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยคือช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู time frame day กันอีกทีหนึ่ง นะครับ time frame day เป็นยังไงบ้างครับ โอ้โห อ๋อมี gap อยู่ตรงนี้น่าสนใจนะครับ อาจจะขึ้นไปปิดหรือเปล่า แล้วก็เป็นแนวต้านไปเลยนะครับสำหรับ pttep นะ ผมว่าน่าจะเป็นแนวต้านของเขาหรือเปล่า นะครับ จะขึ้นไปไหมนะ ก็ยังมีแนวรับตรงนี้เขาปิด gap เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือ gap อยู่ตรงนี้น่าจะมีการ เล่นตรงนี้ก่อนแล้วก่อนที่จะขึ้นไป นะครับสำหรับผมมองประมาณนี้นะสำหรับ pttep ก็ลองไปวิเคราะห์กันดูนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว ratch นะครับ Rushbury เปล่าครับ ใช่ไหมเขาพูดกัน เนาะก็ นี่ครับ time frame week เป็นไงครับใน time frame month ก็ยังโอเคนะครับในการจุดตรงนี้กับจุดตรงนี้ถ้าไม่หลุดตรงนี้ถือว่าโอเคได้น่าจะเริ่มมีการกลับตัวขึ้นไปข้างบนหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องดูอีกทีหนึ่งแล้วใน time frame month ภาพรวมก็ออกจะเป็น เหมือนจะเป็น sideway นะเป็น sideway แล้วก็มีการ ฟอเบรกลงมาแล้วก็ขึ้นไปครับเบรกขึ้นไปแล้วมัน เครื่องดึงกลับขึ้นไปน่าจะประมาณนี้นะสำหรับ ratch นะครับแต่ก็ดู time frame week ก็เหมือนจะไม่ทำ low ก็เหมือนจะไม่ทำ low นะตัวนี้ นะครับ ก็ต้องลุ้นอีกทีว่าจะให้หลุด low ตรงนี้หรือเปล่าถ้าไม่หลุด low เนี่ยอาจจะมีการเซตขึ้นไปแค่ประมาณนี้ อยู่ในกรอบเนี้ยครับผมว่าน่าจะเล่นอยู่ในกรอบเนี้ยแหละ50 บาท 50 กว่าบาทถึงเนี่ยครับ46 บาทก็ยังเล่นได้อยู่นะสำหรับ ratch นะครับก็ใช้เวลาให้เขาฟอร์ม ตัวอีกนิดนึง นะครับผมว่าเขาน่าขึ้นไปต่อ นะครับมีการเปิด gap จากที่ ลงมาเปิด gap โอ้โหอันนี้มันเปลี่ยนทรงราคาไปเลยหรือเปล่าครับ หลังจากที่นี่อาจจะไปเล่นเล่นแค่ช่วงนี้อย่างเดียวเลยนะเนี่ย สำหรับตัวนี้นะถามว่าเล่นได้ไหมผมยังมองว่าถ้ามันไม่หลุดตรงนี้น่าเล่นอยู่ นะครับเดี๋ยวขอตีนี่หน่อย เดี๋ยว 46 บาทนะครับ กับตรงนี้มันต้องไม่หลุดตรงนี้ ถ้าหลุดตรงนี้จะสวยมากเลยนะครับเป็นการกลับตัวระยะสั้นแล้วก็น่าจะเบรกขึ้นไป47 44 บาท 75เนี่ยก็ถือว่า ใช้ได้นะก็ยังมีส่วนต่างอยู่ประมาณ2 บาทนะครับน่าจะเล่นได้อยู่นะแต่ถ้าเขาย่อทะลุมาเนี้ยเราก็มาดูแนวรับอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขาลงไปตรงไหนแต่อย่าให้หลุด จุดนี้นะครับถ้าหลุดจุดนี้ก็คือเปลี่ยนทรงไปเลยนะครับแต่ที่สำคัญคือ มีแรงซื้อแต่ตรงนี้มันไม่มีน่าจะย่อลงมาประมาณนี้แหละ นะครับย่อลงมาอยู่ในโซนนี้แล้วก็น่าจะขึ้นไปกระทบอีกทีนึงแล้วก็ย่อลงมาอีกทีหนึ่งอันนี้คือความคิดผมนะต้องดูสถานการณ์ไปนะครับสำหรับ ratch นะครับตัวต่อไปครับตัวนี้ผมชอบมากนะครับ sawad นะครับ sawad เดี๋ยวให้ดู time frame month ก่อนนะครับ sawad time frame month เนี่ยครับเป็นไงครับทรงสวยไหมครับ มันเป็นหุ้นเทรนขึ้นเนาะ ฉะนั้นย่อสั้นด้วยนะครับย่อสั้นมีสิทธิ์พุ่งขึ้นไปแรงด้วยนะครับสำหรับ sawad นะในมุมมองผมนะสวยดีนะครับไอ้ที่แนวรับแนวต้านเนี่ยคือผมทำดูไว้ตั้งแต่พฤษภาแล้วนะครับก็ ดูมาเรื่อยๆนะครับเฝ้าเขามาเรื่อยๆนะครับ time frame day เนี่ยโหเป็นตัว W แล้วขึ้นไปเนี่ย ซึ่งถ้าเขายืนเหนือที่71บาท70บาทได้ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอลบ แนวต้านบางส่วนออกก่อน นะครับนะ70บาทเนี่ย70บาท50ได้เนี่ยรอบนี้สวยดีนะย่อมานิดเดียวเองอะแล้วก็น่าจะย่อมาช่วงนี้แหละเล่นช่วงนี้ก่อนที่เขาจะขึ้นไปเพราะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปเลยเพราะว่าหนึ่ง ดูกราฟเขาก็ค่อนข้างที่จะสวยแล้วนะ สำหรับ sawad นะถ้าสถานการณ์กลับมาดีผมว่าเขาน่าจะขึ้นไปต่อเหมือนเดิมนะครับตั้ง70กว่าบาทน่าจะ78 76 72เนี่ยแนวต้านเขาน่าจะมีนะครับแต่อย่าให้หลุด67บาท50นะครับ ใช่67บาท75นะสำหรับ sawad น่าสนใจนะตัวเนี้ยผมว่าใครมีทุนเนี่ยลองซื้อทิ้งไว้ไม่น่าเสียหายนะครับต่อไปก็ BSCB นะครับไทยพาณิชย์เนาะ ไทยพาณิชย์ตั้งแต่ธนาคารหล่นมาค่อนข้างเยอะแต่โชคดีอย่างหนึ่งถ้าสถานการณ์เขากลับไปขึ้นไปได้เนี่ยคือหนึ่งไม่หลุดโลแล้วใน time frame ใหญ่ นะครับแล้วก็การกำลังทำ high ขึ้นเป็นแนวต้านตรงนี้ได้ถือว่าจะเป็นจุดกลับตัวที่สวยงามมากนะแต่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการกลับตัวที่ดีแหละนะครับแต่ทีนี้เขาจะเล่นย่อลงมาก่อนหรือเปล่าอันนี้ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะเพราะสถานการณ์ มันก็เริ่ม จะคลี่คลายนะเรื่องโควิดนะเนี่ยเห็นไหมเป็นรูป W คล้ายๆกันเลย ครับใน set50เนี่ยหลายๆตัวเนาะ ก็ย่อลงมาประมาณนี้นะครับเราดูเนี่ย time frame week เนี่ย ก็สวยดีนะผมว่าก็ใช้ได้อยู่นะ scb นะครับ แต่เราเข้าไปรับมีดหรือเปล่านะตอนนี้นะเราต้องมาดูนะครับจากที่เขาย่อลงไปสูงสุด 90 ได้ประมาณ 90 นะแล้วใครซื้อตอนนี้ก็ได้ประมาณ10 กว่าบาทแล้ว นะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะสำหรับ scb นะก็ จะมีแรงซื้อเยอะอยู่เหมือนกันนะลอง โอ้โห แล้วก็ทำไฮไปแล้วด้วยนะครับใช้ได้ใช้ได้ scb น่าสนใจ นะครับ เนี่ยใครจะรอรับก็รอรับถ้ามันมีการย่อใช้กับการย่อมาถ้าต่างชาติเทขายเนี่ยผมว่า98 บาทเนี่ยเป็นแนวรับสำคัญของเขานะครับในรอบย่อเล็กๆเนี่ยน่าจะย่อลงมาหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจแต่ปัญหาคือมันยึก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 ตรงเนี้ยเริ่มมีการพักตัวแล้วนะครับก็ต้องดูว่าอย่าให้หลุด นะครับถ้าเมื่อไหร่ที่คุณ ดูสังเกตเขาว่าเขาจะไม่ให้หลุดตรงนี้แล้ว นะครับ103 บาทนะครับถ้าเขาไม่หลุดเนี่ย108 บาท110 บาทน่าจะมีสิทธิ์นะครับแล้วก็มีการส่งสัญญาณที่ดีและคือ1ยกไฮขึ้นมาแล้วนะครับณชุดนี้นะ ผมมองชุดนี้นะ เขายก high เกินตรงนี้แหละเดี๋ยวก็คือ high ต่อไปก็ high ต่อไป ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับสำหรับ scb นะลองติดตามดูนะครับใครที่จะเข้าเดี๋ยวผมว่ารอเขาย่ำไม่เสร็จว่าเขาจะเลือก ไปต่อหรือเขาจะเลือกลงนะครับต่อไป SCC ครับ นะครับ SCC ไทยซีเมนต์นะ จะขึ้นไป นะ time frame ย่อธรรมดาเลยนะครับย่อเป็นธรรมดาเลยนะครับตัวนี้น่าจะขึ้นไปแรงอยู่นะ หลังจากที่ sideway สักพักหนึ่งแล้วก็เลือกที่จะลงนะครับตามสถานการณ์เนาะเลือกที่จะลงเขายืนตรงนี้ได้ด้วยโอ้โห สวยเลยนะครับผมว่ามองก็สวยดี นะครับน่าจะย่ออยู่ประมาณนี้ไม่น่าเกินนี้ครับ ไม่น่าเกิน400นะในความคิดผมนะนอกจากสถานการณ์มันเลวร้ายจริงอาจจะย่อลงมาอีกถามว่า สวยไหมครับ สวยดีนะเพราะมัน high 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 ไปหมดแล้วเนาะแล้วก็ย่อพักตัวอยู่ตรงช่วงนี้ด้วยถ้าไม่หลุดช่วงนี้อาจจะขึ้นไปต่อ นะครับสำหรับ SCC นะใน time frame week นะครับเดี๋ยวเรามาดู time frame day กัน โอ้ ใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่เข้าไปจั่วหัวตรงนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะถ้าใครมีเงินทุนหนาๆเนี่ยผมว่าซื้อตัวนี้ทิ้งไว้อะก็คุ้มอยู่นะ ในมุมมองผมเนี่ยเพราะว่าอาจจะเล่นรอบอาจจะย่อมาถึงตรงประมาณนี้รอรับก็ได้นะครับ ที่400ถึง380แต่ผมว่าถ้ามันสถานการณ์ มีโอกาสที่จะย่อมาถึงไหมก็เดี๋ยวก็ต้องดูว่าเขาจะหลุดตรงนี้เปล่า ถ้าไม่หลุดเนี่ยเขาจะไปต่อเลยนะครับ เนี่ย400 412 400เนี่ยน่าสนใจนะอย่าให้หลุด400อย่าให้หลุด300 430กว่าบาท480กว่าบาท390เนี่ยอย่าให้หลุดละกันเนาะประมาณนี้นะต่อไป SCGP นะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับ packing นะ packing ก็ดู time frame ก็ธรรมดาครับขึ้นหุ้นมันขึ้นไปสักขนาดนี้แล้วนะครับจะถามว่าเขาให้หลุดตรงนี้ไหมอ่ะ เนี่ยน่าติดตามเลยนะคนที่จะเข้าเนี่ย ผมว่าตัวนี้มีสิทธิ์พุ่งไปถึง100กว่าบาทนะครับในระยะเวลา5ปีเนี่ย มีสิทธิ์แน่นอนนะครับถ้าคุณซื้อตอนนี้คุณน่าจะได้ประมาณกำไรประมาณเท่าหนึ่งแต่ตอนนี้ time frame week เริ่มมี เรียบร้อยแล้วนะครับ หายากนะครับหุ้นที่เขาลงมาขนาดนี้เพราะไม่รู้ว่ามีไปเจออะไรหรือเปล่าต้นทุนกระดาษมันแพงขึ้นหรือเปล่านะ63 บาท 25เนี่ย ถ้าใครเข้านี้ได้ก็น่าจะสบายใจนะผมว่าไม่น่าจะหลุดเกินนี้แหละ เขาเริ่มมีการ เนี่ย ตีไป61 บาท 75ผมว่าไม่หลุด60อะตัวเนี้ย ถ้าหลุด60นี่ต้องรีบเข้าเลยนะผมว่าคุ้มอะตัวเนี้ยนะ ถามว่าตอนนี้มันก็พยายาม ย่อมาอยู่นะ ครับย่อ ย่อมาเนี่ยแล้วมีการแรงซื้อกลับเนี่ยเหมือนจะเป็นจุดกลับตัวหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับของ4บาท75เนี่ยแต่ก็ต้องดูสถานการณ์ต่อไปนะว่าเซ็ตมันจะย่อลงมาลึกขนาดไหนนะครับคือที่สำคัญคือ63บาทเนี่ย มันเป็นในส่วนที่เขาตั้งแนวรับไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ตั้งแนวรับ63บาทน่าจะไม่หลุด63บาทถึง61บาท75เนี่ยน่าจะไม่หลุดนะในความคิดผมนะถ้าหลุดตรงนี้ก็ต้องคัดนะ2บาทไปนะครับก็ถือว่าสวยนะตัวนี้ก็ถือว่าถือได้นะครับเพราะว่าจากที่เขาขึ้นมาตลอดเนาะเขาก็ต้องมีการย่อพักตัวบ้างนะครับแต่ถามว่าเป็นการปล่อยของไหมผมว่าไม่น่าจะใช่นะตัวนี้นะมันเป็นหุ้นใหญ่นะหุ้นใหญ่ผมว่ามันก็โอเคแล้วนะครับเนี่ยถ้าใครเข้าตั้งแต่ จุดนี้ได้เนี่ยถือว่าสวยเลยนะครับ57บาทนี่ขึ้นไปถึง71บาทโอ้โห กี่บาทอะเนาะแต่ถ้าใครถือตั้งแต่40กว่าบาทมา30กว่าบาทมานี่โคตรคุ้ม นะครับใช้ระยะเวลากี่ปีเอง นะถ้าเราดู time frame มันอะ ตั้งแต่เข้ามาตั้งแต่ปีไหน ตั้งแต่20ตุลา วันที่1เดือนตุลานะแล้วนี่เดือนกี่เดือนเอง นี่แค่ยังไม่ถึงปีนะ คุณเข้ามาตั้งแต่ช่วงเนี้ยเท่าไหร่อ่ะ30กว่าบาทอ่ะ นี่ขึ้นไป70กว่าบาทคุณได้1เท่งแล้วนะ โอ้โหมันก็เป็นธรรมดามันผมว่าเทขายนะ1เด้งเนี่ยถามว่าเขาไปต่อไหมไปต่อแน่นอนครับตัวนี้นะรอได้เลย scgp นะติดตามไว้ต่อไป sta นะครับตัวนี้ก็มีคนติดดอยกันเยอะนะหุ้นตัวนี้นะมันเนื่องจากก็ดู time frame นะมันก็ธรรมดาครับมันขึ้นไปแล้วนะเมื่อไหร่มันขึ้นไปถึงขนาดเนี้ยเนี่ยมันขึ้นมันก็ย่อเป็นธรรมดาของเขาอยู่แล้วนะรอบนี้เขาอาจจะ ขึ้นไปแล้วก็ย่อเหมือนกันนะครับแล้วอาจจะเล่น sideway ไปนะครับสำหรับ ศรีตรังนะน่าจะเป็นเกี่ยวกับ เนี่ยครับประมาณนี้ผมว่าเขาก็เป็นธรรมดาของหุ้นที่มันขึ้น break high ไปเรื่อยๆแล้วก็มีการย่อพักตัวย่อพักตัวไปเรื่อยๆนะแต่ปัญหาคือเราจะเข้าตรงไหนดีกว่านะครับ เนาะ ขนาดผมสร้างแนวรับมันยังหลุดเลย จุดนี้มันใช่หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจเลยนะ นี่เขามีแรงขึ้นไปไม่รู้จะขึ้นไปเงี้ยปึ้งแล้วก็ย่อลงมาอีกก็ปึ้งปึ้งเงี้ย แต่มันต้องให้เป็นอย่างนี้ก่อนมันถึงจะสวยนะสำหรับ sta นะเดี๋ยวเรารอดูสถานการณ์เขาก่อนครับอย่าเข้าได้ไหมก็อาจจะเข้าได้เพื่อ เข้าได้ไหมก็อาจจะเข้าได้นะ แต่ถามว่าผมสำหรับผมเนี่ยผมว่ามันก็ยากอยู่ นะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะอย่าให้หลุด31บาทก็แล้วกัน นะครับ31 32เนี่ยน่าเก็บแล้ว33ก็ถือว่าเก็บได้ก็ใช้ได้นะเราใช้ฟิกโบในการตีแนวรับแนวต้านนะเดี๋ยวผมลอง หาตีย่อตั้งแต่ชุดนี้ขึ้นไป นี่มันหลุดมาเยอะมากแล้วนะ ถูกไหม เนี่ยมันหลุดมันเยอะมากเกินแล้วนะสำหรับ SCGP เอ้ STA นะมันหลุดมาเยอะแล้ว นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจแล้ว นะครับ ถ้าใครที่ชอบเล่นย่อก็น่าจะเก็บได้นะ แต่ถามว่าจะขึ้นไปอีกเมื่อไหร่ผมไม่แน่ใจ นะครับ เพราะช่วงโควิดก็ขึ้นเทคขึ้นไปเยอะมากนะครับ ไป stgt นะครับ น่าจะเป็นถุงมือนะ โอ้โหเป็นไงครับ จากขึ้นมาแล้วโอ้โหสร้างไฮไว้แล้ว 49 บาท แล้วก็ย่อมาถึง 34 บาท ใครเข้าไปนี่ก็ค่อนข้างที่จะจุกอยู่นะ แต่ถามว่ามันย่อสัญญาณในมุมมองผมว่ามันยังไม่เสร็จว่ะ นะครับ ในมุมมองผมว่ามันยังไม่เสร็จเลย มันทะลุ เหลือแนวรับสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแนวรับของเขาหรือเปล่า เดี๋ยวเราตีแนวรับช่วงนี้ไว้ก่อน นะครับ 32 บาทครับ ให้หลุดตรงนี้ ถ้าหลุดตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ 31 บาทเนี่ย อย่าให้หลุดเลยนะครับ มันเป็นทรงเหมือนจะ ย่อลงมาแบบลึกอยู่นะ แต่กลับตัวหรือยังเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับดูครับ ย่อมาเละเลยนะครับ ใครที่เข้าไปนี่ก็ถือว่า ยากนะ ตัวนี้อ่ะจะบอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้เขากลับตัวชัดเจนคุณถึงค่อยเข้าก็ได้นะครับ แล้วรอเซตย่อทำอะไรเสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ผมว่า รอรอบต่อไปเนี่ยน่าจะมีให้เล่นอยู่นะ ต่อไป tisco นะครับ tisco เป็นไงบ้างครับ จากเจอโควิดไปก็มีการย่อแล้วก็กลับขึ้นไปรอบนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ครับที่ผมถึงเขาไม่สามารถขึ้นไปแตะได้เนี่ย นะครับ มีแรงอยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ เดือนพฤษภาเนาะ ก็ 102 บาท 102 บาท 50นะครับ นะสถานการณ์มันยังไม่ได้กลับมาแบบดี 100% นะแต่ถามว่าโอกาสกลับมานะกลายเป็นโควิดกลายเป็นถามว่าอันตรายไหมอันตรายครับแต่ถามว่ามันก็เริ่มกลับมาแบบ คลี่คลายกันนะครับ แล้วก็ ดูทรงแล้วก็เริ่มจะโอเคนะ ถ้ามองอย่างเงี้ย ใช้ได้เลยนะครับ แต่ใครรับช่วง time frame week เนี่ยถ้าใครรับช่วงนี้ได้เนี่ย สวยเลยนะครับ นะประมาณ 86 87 บาทเนี่ยโอ้โหก็ถือได้มา 5 บาทแล้วนะครับ ถ้าเขาขึ้นไปสูงสุดก็เกือบ 95 นะ ใช้ได้นะตัวนี้นะ ก็ใครที่เล่นสั้นเล่นรอบเงี้ยผมว่าโอเคเลยนะครับ แต่ประเด็นคือถ้าเรามอง time frame day เนี่ยมันคือตรงนี้ แต่ตรงนี้มันไม่หายมันต้องย่อเงี้ยแล้วไม่ให้มันย่อเนี่ยมันเริ่มกลับขึ้นมาแล้ว ถ้ามันขึ้นไปได้เกินตรงนี้โอเคเลยนะครับสำหรับ tisco นะแต่ถามว่าเป็นจุดที่รับที่สำคัญไหม90 91 บาท แล้วคุณจะได้กี่บาทอ่ะ เดี๋ยวขอดูดิ มันจะย่อลงมาลึกหรือเปล่านะ95ถ้าเป็นผม ว่าเราอย่าเพิ่งเล่นดีกว่านะครับรอสถานการณ์ให้มันโอเคก่อนว่ามันอาจจะย่อเสร็จแล้วมันก็อาจจะจึ๊ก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 ตีวงขึ้นไปใหม่ นะครับน่าจะอยู่ประมาณนี้นะสำหรับ Tisco นะครับต่อไป TOP ครับ Top Thai Oil นะครับ สถานการณ์ก็เริ่มแตะเขาเรียกอะไรเมื่อก่อนเจอ ต่ำกว่าเส้น EMA 200 วันเนาะแต่ถามว่าดูทรงครับก็โอเคนะ จากการที่เขาย่อลงไปถึง32 บาทแล้วกลับมาขนาดเนี้ย ผมว่ามันก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับขึ้นมาเยอะพอสมควรแล้วนะสำหรับ TOP นะ เรามาดูเนี่ยเห็นปะ หลุดปุ๊บก็หลุดยาวเลยตามที่ผมตีไว้เลยเห็นปะ ตีเส้น trend line นะ อันเนี้ยผมว่ามันโอเคแล้วนะมันใช้ได้คือหนึ่งนะ นะนะ นะนะอันนี้เริ่มย่อมานี่ มันจะขึ้นไปประมาณนี้ประมาณนี้ความคิดผมนะ ใช้ได้นะถามว่าเข้าได้ไหมเข้าได้นะตัวนี้นะแต่ถ้าถามว่าจุดราคาที่ดีที่สุดเปล่ามันไม่ใช่จุดราคาที่ดีสุด ราคาที่ดีที่สุดมันคือตรงนี้44 บาทเนี่ยมันสวยดี นะครับหรือตรงนี้ก็ได้ครับ45 บาทถ้าใครเข้าไปก็ได้มา5 บาทแหละ นะครับ5 บาทก็ถือว่าเยอะนะ ก็ตีไปกี่เปอร์เซ็นต์นะประมาณนั้นเนาะแต่คำนวณง่ายๆ เนี่ยครับเฟรม เป็นไงครับมีการเปิด gap ลงมาปิด gap หรือยัง นะลงปิด gap เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการย่อนะ ย่อรอบนี้ถือว่าเห็นไหมครับ การขึ้นไปแล้วทำ high เนี่ยมันเป็นจุดที่สำคัญแต่ถามว่าเขาจะลงมา low นี้หรือเปล่าผมว่าเขาไม่ลงหรอกอาจจะลงมาแค่74 บาท47 บาท 25แล้วเขาก็จะขึ้นไปต่อนะครับในความคิดผมนะถ้าเขาจะเล่นก็น่าจะเล่นประมาณนี้อาจจะหรืออาจจะออก sideway เลยก็ได้นะครับตัวต่อไปครับ True ครับ ประมาณนั้นนะพูดแบบคร่าวๆหยาบๆไป นะครับ True ทำไมมันมีแรงขึ้นมาได้ไงผมยังงงเลยใครที่เข้าไปนี่ใครที่เข้าไปจุดต่ำได้ถามว่า สวยเลยนะครับ33 บาทกว่าเนี่ยใครเข้าไปได้นี่คือสวยสวยเลยนะครับสำหรับ True นะแต่ดูนะครับมันก็โอเคนะ มันก็เป็น Head and Shoulder นะครับ ก็ย่อลงมาแล้วก็เริ่มทำฐานอาจจะขึ้นไปก็กลับไปแต่ไม่แรงมากนะครับ True เนาะเพราะดูจากสถานการณ์แล้วหลายๆอย่างมันก็ เนี่ยมันกลายเป็นไอ้นี่เลยนะครับเล่นยากเหมือนกันนะถ้าเราตี time frame week เนี่ยมันก็จะตีประมาณเป็นสามเหลี่ยมแบบเนี้ย มันก็ไม่รู้ว่ามันจะเลือกข้างไหนด้วยจะเลือกขึ้นหรือจะเลือกลงด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าให้มองเนี้ยมันก็ดีอย่างคือมันมีเนี่ย high แหละแต่เนี้ยมันเป็น low จาก ยก high จากเดิมนะยก high ขึ้นมาแต่มันยังไม่ถึง high เนี่ย นะครับอาจจะมีแต่4 บาทหรือเปล่าอันนี้ต้องดูสถานการณ์นะครับ True มัน ธุรกิจเขาเยอะนะ True เนี่ยธุรกิจเยอะมากเลยนะครับ เนาะก็มีทั้งขาดทุนทั้งกำไรถามว่ารอบนี้สวยตรงนี้นะที่มันไม่ low เนาะโอ้ใครเห็นตรงนี้เข้าไปนี่ถือว่า สวยเลยนะครับสำหรับ True นะแล้วมีการทำ high ขึ้นไปเรื่อยแล้วเริ่มจะย่อแล้วนะครับย่อมาเนี่ยต้องมาดูว่าเขาจะย่อแล้วทำฐานที่ตรงไหนจะย่ำตรงไหนนะครับแต่ผมว่ามันไม่หลุด low นี้หรอกนะครับไม่หลุดช่วงนี้หรอกนะครับแต่ก็รอดูแล้วกันนะใครมีของก็รีบปล่อย นะแต่ถามว่าถ้ามันย่อไม่ลึกแล้วมีโอกาสไปต่อไหมก็มีโอกาสไปต่อนะ3บาท60เนี่ยนะครับก็ใช้ได้นะถามว่าเล่นได้ไหมก็ลองดูครับรอย่อให้มันสำเร็จก่อนแล้วก็ค่อยรอให้เขาย่ำกับอยู่กับที่ก่อนแล้วเขาจะเป็นยังไงนะครับไม่รู้ว่าจะเป็น sideway หรือเปล่านะ ก็ดูเหมือน sideway นะเราตีเป็น sideway มันก็ตีได้ตีตรงเนี้ย นะครับ false break ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ย่อมานะครับ อาจจะเป็นช่วงนี้แหละนะครับเล่นได้แต่ก็ระมัดระวังด้วยนะครับต่อไป PPB นะครับ TMB ชนะชาตินะครับ ก็หลังจากที่ขึ้นมาเนาะต่ำกว่าบาทเนาะแล้วขึ้นมานะก็ถือว่า ก็ดู time frame มันก็เล่นยากนะหุ้นพวกนี้นะผมว่าถ้าคุณจะได้กินปันผลก็น่าจะได้อยู่นะครับแต่ใครที่เข้าไปเนี่ยแต่มันมีนัยยะอย่างหนึ่งคือหนึ่ง high เนี่ยไอ้ low เนี่ยมันยกขึ้นมาแต่ high มันยังเสมออยู่เลย นะครับอาจจะแค่เป็น sideway นะครับเล่นแบบ sideway ไป นะครับก็ใช้ระยะเวลาหน่อยนะตัวนี้นะ อะไรให้ผมเลือกผมก็ไม่เลือกที่จะเข้านะครับถึงมันก็ถูกก็จริงแต่มันโอกาสที่จะยากนะเพราะว่า เนี่ยถ้าใครเข้าในช่วงนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ หรือแท่งนี้ยังสวยนะครับสามารถขึ้นไปทำกำไรได้เลย นะครับแต่ถ้าคนที่เข้าตอนนี้ มันย่อมาเนี่ยผมว่ามันอาจจะย่อมาแต่ไม่หลุดหรอกเนี่ยมันก็จะอยู่ที่บาทนึงอะประมาณนั้นอะในความคิดผมนะ เนี่ยเขาเปิดแก็บไปที่1บาท1นะครับกับ1บาทเนี่ยนะครับอาจจะ มาได้อยู่5จุดนะผมว่าน่าจะเล่นได้อยู่ประมาณนี้แหละรอรับดีกว่าครับอย่าเพิ่งเข้าไปเลย นะครับแล้วก็จะเหมือนจะเป็นตัว M แล้วนะครับ double เนี่ยครับ นะครับ bottom เนี่ยนะครับย่อมาแรงหรือเปล่านี้ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ TB นะต่อไป TU ครับ TU ตัวนี้ผมก็ เล็งแล้วหลังจากที่มันย่อลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับถามว่าสวยไหมเดี๋ยวผมขอตีตรงนี้ก่อนนะครับ TU พอดีเลยนะครับก็มีการย่อลงมาที่ลงไปต่ำมากแต่ถามว่ามันก็ไม่ได้หลุดโลเนาะ นะครับนะเราไม่เอาวันข่าวตกใจ นะครับมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขึ้นมาทำนิดๆก็เลือกลงเสร็จแล้วขึ้นมาอาจจะเล่นอยู่ในช่วงนี้นะครับสำหรับ TU นะถือว่า ก็ถ้าใครเข้าที่ ช่วงล่างๆได้ก็ถือว่าดีนะช่วง15บาทขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะแต่ใครที่เข้าตอน19บาทได้ก็20บาท19บาทได้ก็ถือว่า ยังได้อยู่นะครับอาจจะได้เป็นรอบๆไปนะครับอาจจะย่อมาทำขายขึ้นไปขายแล้วย่อมาซื้อใหม่แล้วขายนะครับ น่าจะเล่นอยู่ในกรอบนี้แล้วแหละนะครับอาจจะไม่ได้ขึ้นแรงมากในความคิดผมนะ อาจจะขึ้นแรงไปถึงถ้าทะลุ23 บาทได้ก็น่าเข้าแล้วนะครับถ้าเล่นเบรกขึ้นไปได้ก็ถือว่าสวยนะครับเพราะว่าเขาทำ ไว้อยู่เนาะเนี่ย ค่อยย่อมานะครับถามว่าตรงนี้มันยังไม่ผ่านตรงนี้ครับ มีแรงขึ้นไปแล้วนะครับมีแรงขึ้นไปแล้วว่าค่าจะมาแล้วเนาะ ถามว่ามันจะย่อมาก่อนนะครับย่อรอบนี้ก็ผมว่าไม่น่าจะ หลุดเกินนี้ นะครับ เนาะ21 บาทเนี่ยไม่น่าจะหลุดแล้วนะครับถ้าหลุดมาก็ลองมาเล่นข้างล่างครับคัดไปก็มาเล่นข้างล่างดีกว่านะครับแต่ถามว่าสวยไหมสวยอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะไหลลงหรือเปล่านะถ้าเรามีจุดคัดที่ดีเราก็ไม่ติดดอยนะครับสำหรับ TU ก็ประมาณนี้นะครบแล้วนะสำหรับ50 set50โอ้โหได้ไป3คลิปเลยนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ